สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องเอลินาก็เว้าสี่ภาษาซึ่งบ่สับสนนะจ๊ะ หนึ่งคำว่า hei เนี่ยก็แปลได้ทั้งภาษา norsk หรือภาษาอังกฤษเนาะ คำทักทายสวัสดีแล้วก็ คำว่า nei ภาษา norsk คันภาษาไทยก็แปลว่าไม่ ซึ่งบางเทื่อนางก็สิเว้าภาษาอังกฤษคำว่า yes หรือ no จังซี้ และที่สาวแหล่บอกคำว่า jeg sitter นั่นแปลว่าฉันกำลังนั่งเนาะแล้วภาษาไทยนางก็ ตอบคำว่าเหรอแม่เว้าไทยนำนางก็ตอบเป็นภาษาไทย เหรอว่าซั่นแล้วก็ภาษาอีสาน นะแม่ถาม นางก็สิบอกว่ามี แม่นบ่เอลิน่า ซึ่งน้องก็บ่สับสนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้น้องเอลิน่า1ขวบกับ11เดือนนะคะ เล่นสเก็ตบอร์ดก็ต้อง safety บ่ลูก เอลิน่า เดี๋ยวเราไปชมน้องเอลิน่าเว้าทั้งสี่ภาษากันเลยจ้ะว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> เป็นตาอยากหัวบ่ <laughs>
Hei.
ให้เอลิน่าเฮ็ดหยัง
Hæ?
เฮ็ดหยัง Jeg sitter.
Hæ?
Jeg sitter.
ไหน
Jeg sitter.
ไหน
เก่งเก่งไอ เข้าในกล่องก็ต้อง safety บ่ลูกบ่ต้องใส่หมวกกันน็อกบ่ อุ๊ยขี้โพไหมน่ะ เออ โอ้ขี้โพผู้ใด
Hei.
ให้ What you do?
Jelly.
ฮะ มีเก็บใจแล้วลูกเก็บใจนะคะ จ้า อีหลา อีหลาเป็นคนซาอีหลาก็ต้องเก็บนะลูก เก็บใจเบิดนะคะ โอ้ย เก็บใจเก็บใจโอ้เก่งเก่งเอลิน่าเก่ง โอ้ย โอ้ยเก็บใจลูกเก็บใจ เก็บใส่กล่องไว้เด้อลูกเด้อ
มา
เอลิน่าจ๋า เก็บใส่ได้ลูกเด้อผู้ใดเฮ็ดเฮีย ผู้ใดซากของเล่น เก็บใส่ก็ลูก แม่นิ่ม
Manin.
แม่นิ่ม
Manin.
เอลิน่าเก่งนะคะเรียกแม่นิ่มได้แล้วนะคะ
Hello. Hello.
จ้า